สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้อยู่กับเพจทับมาหากินครับ อยู่ที่สวนไผ่ครัวจานดำครับ เริ่มต้นโครงการสองครับของปีนี้นะครับ จากปีแรกนะครับ สวนไผ่เฮากะเป็นนาผักบุ้งผลผลิตกะผ่านไปประมาณห้าห้าเดือนนะครับ หาสามสามสี่ห้าเดือนนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จสามารถสร้างรายได้ขึ้นมานะครับ เป็นแต่แต่ละมือแต่ละมือได้นะก็ถือว่าผ่านก็เลยเกิดโครงการสองขึ้นมาครับมื้อนี้ครับได้ไปเห็นคลิปนะครับของเกษตรกรต่างๆนะครับของอื่นเป็นเห็ดในการเพาะเชื้อนะครับเห็ดนะครับเห็ดโคนเห็ดตับเต่าเห็ดต่างๆนะครับมาที่นี่ก็เลยมาเบิ่งแถวบ้านเฮานะครับ ก็เลยไปพ่อครับพ่อหน้าเพิ่นเห็ดผ่านมาแล้วนะครับ ได้ผลดีมื้อนี้ก็เลยให้เพิ่นมาเป็นตัวอย่างให้มาเฮ็ดให้ลูกให้หลานนะครับ อยู่
ครับผมนะจานดำ
สวนไผ่สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมมาหูจักกับเกษตรกรนะครับ ผู้เพิ่นเฮ็ดหลายแนวครับ เกษตรกรยุคใหม่
จ้า
นะครับ ขออนุญาตรายงานตัวนะครับ
ค่ะ ฉันกะนางอาวรเด้อค่ะ นี่ล่ะ เป็นเกษตรกร
มือนี้
ว่าผลสำเร็จมาหลายอันหลายอย่าง
ได้เพิ่นได้เฮ็ดไปเบิ้งไปผมไปเบิ้งล่ะเพิ่นเฮ็ดหลายแนวก็เลยว่า ผมไปเห็นเพิ่นเฮ็ดเชื้อเห็ดนี่ล่ะเลยให้เพิ่นมาสาธิตมาเฮ็ดให้แหน่ลูกหลานอยากมีครับ ไปเห็นแล้วอ่าอยู่อยู่สวนเพิ่นน่ะมีก็เลยอยากมีอยู่สวนไผเฮานำมื้อนี้สิเฮ็ดอีหยังครับมื้อนี้
สิปลูกเห็ดโคนค่ะ เห็ดโคน
นี่ครับเห็ดโคนนี่เฮาขออนุญาตเฮาสั่งมาจากเพจนะครับ
จ้า
ขออนุญาตบ่ อันนี้แล้วเฮาหาเบิ่งในในเพจ YouTube ทั่วไปเนาะครับเนาะเอาขั้นตอนเป็นไงครับบัดนี้
ขั้นตอนเนาะค่ะ ขั้นตอนก็ขุดดินแล้ว ขุดดิน
ขุดหลุมนะครับเนาะอันนี้เฮาไว้ใต้
ขุดขุดหลุมแล้ว
ติดกับกอไผ่
บาดที่นี่ก็เลยเอาเอาน้ำเนาะค่ะ น้ำราดลงไป
อื
น้ำราดลงไป
ม
อันนี้ก็ เอาหัวเสือมันใส่
หัวเสือที่เฮาสั่งมาในเน็ตนี่นะครับเนาะ
จ้า หัวเสือที่สั่งมานี่ล่ะ ใส่ห้าก้อนเนาะค่ะ
นี่ครับมันเป็นก้อน
นี่ห้าก้อนวางลงไป สอง
แตกดีก็บ่เป็นหยังครับเพราะว่าจังไดมันก็สิย่อยสลายอยู่แล้ว
สาม สี่ ห้า
ฝั่งนี้เป็นเห็ดโคนนะครับเนาะ
ใส่หัวเสือแล้ว ตอนนี้ก็เอาเกษตรกะลังเนาะเกษตรกะลัง
เอากระลังนี่บ่ครับ
จ้ากะลังนี่ล่ะ
เฮ็ดให้เป็นหยัง
เฮ็ดให้เป็นอาหารของ
บวกของหยังนี่บ่ให้มันเกิด
อาหารของปวก อาหารของปวกเพื่อว่าให้ปวกมากินแล้วมันสิย่อยสลายแล้วก็ มันสิได้เกิดเห็ด อืม มันก็สิได้เป็นเชื้อเห็ดปวกนี่มันสิซอยขยาย ขยายหัวเชื้อของเห็ดเนี่ย มันสิได้ออกเป็นดอกเห็ด
อืมบัดนี้ก็เป็นน้ำ
ตอนนี้ก็ใส่เป็นน้ำน้ำหัวเชื้อเห็ดค่ะ หยอดลงไป
เดี๋ยวลงเคืองเลยลงเคืองนะครับนี่เพราะว่าเขาเห็ดสองหลุมหนึ่ง
ใส่สองหลุมเนาะ
โอเค อันนี้เขาเป็นการสั่งให้มันอยู่กับธรรมชาติ เขาเรียกว่าเลียนแบบธรรมชาติให้หลายที่สุดนะครับนี่
แมน เฮ็ดให้ปวกมันมาอยู่นี่บ่ต้องให้มันไปหม่องอื่น แล้วมันสิได้ขยายเชื้อเห็ดของเฮานี่ดี แล้วต่อไปก็คือได้ได้หดน้ำประจำ เอาใบไม้
อืม พกไว้แบบนี้เขากับหัวน้ำเนาะ
จ้า
มือต่อมือหรือว่ามือทุกมือก็ได้
มือต่อมือหรือว่าทุกมือก็ได้เพราะเพิ่นกับเปิดน้ำเนี่ย
เพิ่นมีสปริงเกอร์
ใส่ ใส่สปริงเกอร์ใส่ได้ได้หน่อไม้เพิ่นขึ้น
นี่ครับ
บัดที่นี่มันก็สิมีรายได้นำก็คือมันก็สิเกิดเห็ดขึ้นมา
อืม
จังสิ
นี่ครับ
นี่
เอาหลุมแรกอันนี้เขาเขาบ่บ่บ่ไกลกันครับนี่ นี่ครับหดน้ำไว้
หลุมแล้ว
นี่หลุมสองครับอันนี้
นี่เอาหลุมสอง
ปลูกที่กันเลยครับเพราะเขาจะเป็นจุ่มเห็ดดูจุ่มนี่ เลียนแบบธรรมชาติ
แล้ววันนี้เวลาแมนเวลาเก็บเขาก็สิบ่ได้ไปเก็บไป ขั้นแรกก็ใส่น้ำลงไป
ถือว่า บ่ได้เฮ็ดยากเนาะครับเนาะ
บ่ได้เฮ็ดยากค่ะ
หน้านี่ก็สิเป็นหน้าเห็ดน้ำจังหน่อย
แม่น
ก็ได้ความชุ่มน้ำเนาะ
ใบไม้มันเน่าใบไม้มันเน่าแล้วมันก็เกิดเห็ด ได้
คือเก่าครับนี่เอาเชื้อลงแล้ว ก้อนเชื้อเห็ด ปลากระลังนี่แหละว่าติด
ปลากระลังนี่แหละปวกมันมัก
อืมปวกก็สิมาจ่อนบ่ครับบัดนี้มากิน
แม่นปวกมันสิมากินใบไม้มากินกระลัง
มันก็สิย่อย
แล้วบัดทีนี้มันก็สิได้ขยายเชื้อเห็ดเฮาจากมันอยู่ซ้ำนี่มันก็สิได้ขยายออกไปข้างนอกอีก
อืม อ๋อมันก็สิเป็นจุ่มนี่เป็นจุ่มจุ่มเห็ดโคนก็ว่าไป
แม่น แม่นจุ่มเห็ดโคน
อืม
ปลูกบ่ยากเลยปลูกปลูกเห็ด
บ่ได้อีกรูปแบบหนึ่งบ่ได้อาศัยโรงเรือนนะครับเนาะ
บ่บ่ได้อาศัยอาศัยธรรมชาติ นี่ล่ะ
น้ำเชื่ออยู่ข้างหลังครับน้ำเชื่อ นี่แหละครับพี่น้อง เป็นการสร้าง
ที่ปลูกเห็ด
สร้างป่าเนาะสร้างธรรมชาติกันมีป่าก็สามารถ สร้างผลิตภัณฑ์สร้าง
สร้างผลิตภัณฑ์สร้างอาหารแหล่งธรรมชาติให้
อย่างอื่นก็ได้
ให้บ้านให้บ้างมันกินให้เจ้าของกินนี่ล่ะ
ให้ครับเจ้าเจ้าของเองนี่แหละเนาะอืมอันดับต้นๆอืม
เพราะว่ามันได้เปิดน้ำอยู่แล้วจังซี่ มันต่อไปมันก็สิได้เกิดเห็ดพร้อม
นี่แหละครับ ง่ายๆครับ หลังจากนั้นเขาก็ ผมไว้เขาก็เปิดสปริงเกอร์ใส่
ผมไว้เปิดสปริงเกอร์
ปลาไผ่เขาอยู่แล้วนะครับ ปลาไผ่เขากับหน่อไม้ก็
หน่อไม้มันก็ขึ้น
ขึ้นอยู่แล้วนะครับเนาะเขามีสปริงเกอร์อยู่แล้วอืม
ต่อไปเห็ดก็สิขึ้น จังซี่
เอาครับมื้อนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับการปลูกเชื้อเห็ดครับ แบบบ้านๆนะครับเลียนแบบธรรมชาตินะครับ แต่ว่าก่อนเห็นเขาก็สั่งมานะครับ ขอบคุณนะครับ
จ้า
อ่าเกษตรกรนะครับ ยุคไหมครับ ยุคเพิ่นเฮ็ดมาหลายแนวเฮ็ดสวนสุแนวนะครับ
จ้า
อ่าคุณนาอาวรนะครับเนาะคันผู้ใดอยากรู้อยากเห็นนี่ไปเบิ่งอยู่ฟาร์มเพิ่น
จ้าไปเบิ่งอยู่ฟาร์มเลยค่ะงัวก็มี
งัวงัวก็มี เห็ดก็มี
เห็ดก็มีเห็ดปวกค่ะเห็ดปวกไปเอาเสื้อมาจากจากเรา
นะครับ อืม อืม
ความหมายไปเอาเสื้อมาจากเราเนี่ยที่มันเกิดเห็ดเห็ดปวกก็ไปก้นเอาอยู่ทั้งไตมันก็เอามาใส่โกพ้นปวกเนี่ยล่ะ
อืม เนี่ย
เป็นอย่างเอามาใส่พ้นปวกกว่าที่นี่ปวกมันกินแล้วมันก็สิขยายออกไป
อื
นั่นล่ะ
ม
แต่กินแล้วหลายรอบแล้ว
นี่แหละครับ ผู้เพิ่นเคยเห็นมาแล้วมื้อนี้เขาก็มาเลียนแบบธรรมชาตินะครับ อาศัยว่าให้ธรรมชาติซอยเฮานำนะครับกันที่มีโรงเรือนเขาก็ลงทุนบ่ได้นะครับ ไปบ่ลุบ่หลายนะครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณพี่น้องที่เบิ่งคลิปจนจบครับ
จ้า
ขอบคุณหลายๆ
จ้า
ครับขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อีกเดี๋ยวเฮามาเบิ่งตอนเก็บเนาะครับเนาะ โอ้ยอีกเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งพี่น้อง
ไป ไปหั่นไปปัว